เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมนิวาสธรรมขันธ์ ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ ได้มีการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการ ผู้บริหารท้องถิ่นจังหวัดนครสวรรค์เรื่องยุทธศาสตร์การพัฒนาเชิงระบบ นำทีมวิทยากรโดย ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เฉลียวบุรีภักดี นายใหญ่โรจน์สุวรรณิชกร นายเกียรติศักดิ์วรวิรัตนกุล นายสมพรภูลพงษ์นายสุวรรณลนหงสา นางผกาพันธ์ห้างตระกูล โดยการสัมมนาเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากผู้นำชุมชนหลายพื้นที่ในจังหวัดนครสวรรค์ ภายในงานได้มีการแลกเปลี่ยนความรู้และสอบถามปัญหาที่เกิดขึ้นจากการบริหารงานท้องถิ่น ตลอดจนวิทยากรได้แนะนำยุทธศาสตร์การพัฒนาเชิงระบบ ให้ผู้นำท้องถิ่นได้กลับนำไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ บรรยากาศในการสัมมนาในครั้งนี้เป็นไปด้วยความสนุกสนานและเป็นกันเอง ทั้งวิทยากรและผู้นำชุมชนตลอดจนผู้เข้าร่วมการสัมมนา